ทุกคน วันนี้มาดูแลตัวเองกัน ก่อนอื่นเก็บที่นอนก่อน ตอนนี้ ประมาณสองทุ่มสามทุ่ม ประมาณสองทุ่มกว่าๆ เราว่าเรามาร์กหน้าก่อนดีกว่า เพราะว่า เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ มาดูแลตัวเองกันนะทุกคน นี่ใช้อันนี้นะคะ การมาร์กหน้าก็ของเราไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ แต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบ หน้าขาวขึ้นหรืออะไรเงี้ย แค่รู้สึกว่า มาร์กแล้วมันชุ่มชื้นอะ แล้วก็ ผ่อนคลาย อืม หกเลย อืม เดี๋ยวเราจะมามาร์กเท้ากันนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ เรา จะมาร์กเท้า เพราะว่าก็ไม่เคยมาร์กเหมือนกันนะคะ ซองจะเป็นแบบนี้นะคะ มีวิธีทำให้ด้านหลัง เดี๋ยวดูวิธีก่อนนะ ล้างเท้าให้สะอาดใช้กรรไกรตัด แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวดูวิธีก่อนนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องตัดตรงนี้ อ๋อนี่ไง แกะออกเลย คำต่อไปนะคะก็คือ นี่ เราได้มาใหม่นะคะ เราก็จะ จุดของ หอมมาก นี่นะคะก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น วางไว้เลย <coughs> ที่มาแบ่งปันวิธีการดูแลตัวเองกับทุกคนนะคะ ก็ถ้าเรารู้สึกว่าแบบ เหนื่อยจากการทำงานการเรียนหรือว่าเหนื่อยจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็การดูแลตัวเองแบบ ทำในสิ่งที่เรารู้สึกผ่อนคลายหรือว่ารู้สึกชอบหรือว่า อะไรก็ได้ที่ทำให้เราสบายใจ อืม ช่วยบรรเทาสิ่งที่ สิ่งที่ รู้สึกว่ามันหนักๆหรือว่า ทำแล้วแบบทำให้ร่างกายเรารู้สึกผ่อนคลาย บอกรักตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเองนะคะ ก็ เป็น อะไรที่ดีเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่า สบายสบายแล้วกันเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นั่งพัก ก่อน ก็ เดี๋ยวเรา จะปิดไฟแล้วก็ นอนนะคะ นอนดูว่าส่วนไหนของร่างกายที่เรารู้สึกว่าตึง แล้วก็ ผ่อนคลายเนาะ ขอบคุณทุกคน ที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตาม ก็ขอให้ทุกคน รู้สึกผ่อนคลายนะคะ มือใหม่อ่ะ ไม่รู้ว่าทำคลิปแบบนี้แล้วจะดีหรือเปล่า แต่ว่า ก็ เป็นสิ่งที่เราชอบกันเนาะ บ๊ายบาย